สวัสดีครับ <coughs> FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ซุปเปอร์สตาร์น้อย <coughs> ขวัญใจมหาชน หรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ <coughs> FC บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลจะมาพูดและมาเล่าเรื่อง <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ช่วงเมื่อวานนี้ได้พักอยู่ที่บ้าน <coughs> ก็ได้มีบูธจักรพันธ์มาเยี่ยมบ้านมาให้กำลังใจน้อง และเอาของขวัญปีใหม่ก่อนมาให้อวยพรปีใหม่ให้น้อง <coughs> อุ๋งอิ๋งซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา คือหัวหน้าวงหมอลำ <coughs> ซานเล้าบันเทิงศิลป์คือบูธจักรพันธ์เพราะว่าวันที่ 1บูธจักรพันธ์คือหัวหน้า <coughs> วงหมอลำสารเล้าบันเทิงศิลป์ไม่ได้มาเลยให้ก่อน ก็ได้ถ่ายภาพ <coughs> ร่วมกับน้องเมื่อวานนี้ก่อนที่จะน้องอุ๋งอิ๋งจะเดินทางไปกรุงเทพในเย็นนี้ผิดหยุดในเย็นของวันพรุ่งนี้ที่ได้เดินทางเข้ากทมเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีภารกิจอยู่ที่กรุงเทพและเย็นนี้ก็จะไป <coughs> ลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรี เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสร็จภารกิจจากกรุงเทพมหานครก็จะเดินทางไปที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรีในค่ำคืนนี้สำหรับ FC ที่อยู่บริเวณใกล้ๆแถวศรีราชาแถว <coughs> บ่อวิน ถ้ามีเวลาว่างก็เรียนเชิญมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและสำหรับก่อนไปน้องก็มีความสนุกสนานกับรถวิบากน้อยคือมอเตอร์ไซค์เล็กก็ได้ขี่เล่นกับพ่อเอก น้องมีความสุข สนุกสนานกับรถมอเตอร์ไซค์คันเล็ก ที่พ่อลุงซื้อมาฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งของเรา น้องก็ได้ขี่ไปวนไปวนมาที่หน้าบ้านกับพ่อเอก ก็เป็นที่คลายเครียดความสนุกสนานของน้องก่อนจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณ ผู้กดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจ ส.โรจน์อุบล สวัสดีครับผม